พบกันให้สลามไต่ถามทักทายผลบุญมากมายเรื่องง่ายแต่ดีอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับเราก็ได้หยุดพักผ่อนนะครับช่วงปีใหม่เนาะก็ ใครไปเที่ยวไหนอัลฮัมดุลิลลาห์นะครับก็อัลลอฮ์คุ้มครองกลับมาบ้านปลอดภัยนะครับแล้วก็ เราก็มาอ่านกุรอานกันนะครับ อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะครับเรามาอ่านดุอากันเหมือนเดิมพร้อมๆกันเลยนะร็อบบี้ซิดานีอิลมาวะรซุกนีฟะฮมา โอพระผู้อภิบาลของฉัน โปรดเพิ่มพูนความรู้ และประทานความเข้าใจให้แก่ฉันด้วยเถิดอัลลอฮุมมะลาซะฮละอิลลามาญะอัลตะฮูซะฮลา โอ้อัลลอฮ์พระองค์เท่านั้นทรงทำสิ่งยากให้เป็นสิ่งง่ายอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลเราะห์มานิรเราะฮีม มาลิกิยอมิดดีน إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. นะครับ เดี๋ยวเราไปดูบทเรียนของเรากันเลยนะครับ บิสมิลลาห์นักเรียนครับซูเราะห์ใหม่ของเรานะครับ อ่าก็อยู่ที่ทางด้านหน้านี้แล้วนะครับ อ่าเขามี ทั้งหมดเก้าอายะนี่สี่บรรทัดนะครับ ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเรามาไล่อ่านกันนะครับชื่อซูเราะห์ ของเขาอยู่ด้านบนนี้นะครับเขาบอกว่า ซูเราะตุลฮูมาซะตี นะซูเราะห์อัลฮูมาซะ นะครับซูเราะห์อัลฮูมาซะ หรือซูเราะตุลฮูมาซะ ครับมีทั้งหมดเก้าอายะ นะครับอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟังนะครับทั้งซูเราะห์เลยนะครับ อ่าฝึกทักษะการฟังนะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. มาชาอัลลอฮ์นะครับนี่ก็คือทั้งเก้าอายะทั้งหมดเลยนะครับอ่านักเรียนพร้อมนะครับ เย้ยตกใจใครโผล่มา
โอ้พี่เต่าเองตะกี้พี่เต่านอนอยู่พี่เต่าได้ยินเสียงเด็กๆอ่านกุรอาน พี่เต่าอยากจะมาอ่านด้วยได้ไหมครับคุณครู
อ่าได้เลยพี่เต่าเออหลับอยู่เหรอแต่เช้าเลยนะ
โอ้พอดีเมื่อคืนเดินนานไปหน่อยเมื่อยเลย
อ๋ออ่ะโอเคโอเคนะอ่ะค่ะเดี๋ยววันเนี้ยเพื่อนๆเขาขึ้นสุเราะห์ใหม่กัน
โอ้สุเราะห์อะไรหรอครับคุณครู
อ๋อสุเราะห์อัลฮุมาซะห์นะเพื่อนๆเขาก็กำลังจะอ่านกันเลยเนี่ยคุณครูกำลังจะสอนอายะที่หนึ่งเลย
โอ้เดี๋ยวเต่าเต่าเดี๋ยวพี่เต่าชี้ให้เอาไหมครับ
อ่าได้ได้เอาเอาไม้ชี้ไป
โอ้พี่เต่าชี้
อ่าให้พี่เต่าถือดีๆถือดีๆถือดีๆ เนี่ยไปที่จักรแล้เลยอ่า
โอ้ยพี่เต่าพี่เต่าเหน็บไว้ที่คอเลย
อ่าโอเค นะครับ นักเรียนดูนะครับอายะที่หนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวอ่านตามครูนะครับอ่าพี่เต่าชี้ ไวลุลลิกุลลิ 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 ไวลุลลิกุลลิอ่านักเรียนอ่านตามคุณครูนะ
อ๋อตามมูลครูนะครับ
อ่ารู้แล้วครูบอกแล้วตะกี้
ฮ่อ
อ่ะโอเค ไวลุลลิกุลลิ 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 ฮูมาซาติลลูมาซา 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 อัลฮัมดุลิลละลองใหม่นะครับแบ่งวรรคนะครับ ไวลุลลิกุลลิ ไวลุลลิกุลลิ ฮูมาซาติลลูมาซา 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 อ้าวพี่เต่าไปไหน เดี๋ยวโยมจับไม้ก่อน อ่าอ่านะฮูมาซาติลูมาซา ฮูมาซาติลูมาซา เอาใหม่นะครับ ไวลุลลิกุลลิ ไวลุลลิกุลลิ ฮูมาซาติลูมาซา ฮูมาซาติลูมาซา
คุณครูครับ
อะไรครับพี่เต่า
อ๋อตัวนี้ตัวอะไรอะครับมันยาวมากเลยครับ
อ๋อ เพื่อนๆรู้ไหม บอกพี่เต่าหน่อยตัวนี้ตัวอะไรลูกที่ยาวๆแบบนี้ มีใครรู้บ้าง
โอ้
อ่ามีเพื่อนได้ยินไหมลูก
โอ้ไม่ได้ยินนะครับ
อ่าเดี๋ยวครูตอบแทนเพื่อนๆนะเขาคือตัวกราฟ อ่ากราฟนะถ้าเห็นยาวๆแบบนี้กราฟ
แล้วตัวนี้ล่ะครับคุณครู
อ่าเพื่อนๆบอกหน่อยตัวอะไร ตัวนี้ครับ ฮ่าเห็นไหมเพื่อนๆบอกแล้วตัวฮา
โอ้ตัวฮาเล็กใช่ไหมครับ
หาใหญ่
อ๋ออ๋ออ๋อฮาใหญ่
หาเล็กเขาหัวแหลม นะหาใหญ่เขาหัวโต นะครับ
โอ้ใช่ด้วยคุณครู
นะหาใหญ่นะครับอ่านักเรียนอ่านแล้วก็ดูตัวไปด้วยเนาะจะได้ชินๆนะครับอ่าเอาใหม่นะครับ ไวลุลลิกุลลิ ลิกุลลิอ่านะครับเอาใหม่นะครับไวลุลลิกุลลิ ไวลุลลิกุลลิ ฮูมาซาติลูมาซา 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 อ่านะครับเอาใหม่นะครับไวลุลลิกุลลิฮูมาซาติลูมาซา ไวลุลลิกุลลิฮูมาซาติลูมาซา อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับนี่ก็คือในอายะที่หนึ่งนะ
โอ้ครับคุณครูเราขึ้นอายะที่หนึ่งก่อนใช่ไหมครับ
อ่าได้ได้เอาอายะเดียวก่อนค่อยๆอ่านไปแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆมารวมนะครับไวรุ่นลิกุลลีฮูมาซาติลูมาซาติดติดกันเลยนะครับ
โอ้อยากรวมเลยอ่ะคุณครู
อ่าลองลองลองดู ไวลุลลิกุลลิฮูมาซาติลูมาซา
ไวลุลลิกุลลิฮุมาซะติลลุมาซะ
อ่าเก่งเหมือนกันนี่พี่เต่า
โอ้ก็พี่เต่าฟังก็เลยอ่านตามคุณครู
อ่าได้ได้อ่าลองใหม่นะ ไวลุลลิกุลลิฮูมาซาติลูมาซา
ไวลุลลิกุลลิฮุมาซะติลลุมาซะ
อ่าเพื่อนๆเดี๋ยวใครได้อ่านตามพี่เต่าอ่านไปพร้อมพี่เต่าเลยนะเดี๋ยวครูอ่านก่อนแล้วก็นักเรียนกับพี่เต่าช่วยกันอ่านนะ
เพื่อนๆช่วยผมอ่านด้วยนะครับ
อ่าได้ ฟังครูก่อนนะครับไวลุลลิกุลลิฮูมาซาติลูมาซา
ไวลุลลิกุลลิฮุมาซะติลลุมาซะ
อ่าเยี่ยมมากเลยครับเอาใหม่นะครับ ไวลุลลิกุลลิฮูมาซาติลูมาซา
ไวลุลลิกุลลิฮุมาซะติลลุมาซะ โอ้มีเพื่อนๆอ่านได้ด้วย
ใช่เพื่อนๆก็อ่านได้เก่งเลยนะ
เก่งมากเลยครับเพื่อนๆ
อ่าอ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ อายะที่สอง
โอ้ยคุณครูอายะที่หนึ่งยังไม่คล่องเลย
อ้าว แหมคือครูใจร้อนอยากอ่านเยอะๆอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยววันนี้ไปฝึกมาก่อนแล้วกันนะครับ ในอายะที่หนึ่งเนาะอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยววันศุกร์ค่อยมาอ่านกันใหม่นะ
โอ้ได้ครับเดี๋ยวผมจะไปฝึกเลยเพื่อนๆด้วยนะครับ
อ่าโอเคเก่งมากเลยครับอ่ะเดี๋ยวไปดูตัวอักษรกันนะครับ แล้วนะครับนักเรียนเรามาดูกันต่อนะครับในอักษร นะครับกับสระ นะครับอันอินอุนนะครับตอนนี้เราก็มาถึงที่อักษรตัวซอดแล้วก็ตัวดอดนะครับตัวซอดแล้วก็ตัวดอดนะครับซอดดอด นะครับแล้วก็อีกสองตัวก็คือตัว ตอ นะครับ ตัวตอแล้วก็ตัว ซอนะครับตัวซอ อ่าเดี๋ยวเรามาดูทั้งสี่อักษรนะครับเวลาที่ใส่สระ อันอินอุนเข้าไปนะครับเขาจะออกเสียงอย่างไรนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่านักเรียนมาดูนะครับตอนนี้คุณครูก็มีสระอยู่ที่มือนะครับ อ่าลองมาดูตัวแรกนะครับตัวซอด มีสระอันนะครับจะอ่านว่าซอดอัน ซอน อ่าออกเสียงพร้อมกันครับซอดอัน ซอน ซอดอัน ซอน ถ้ามาอยู่ข้างล่างเป็นสระอิน นะครับตัวซอดนะครับตัวนี้นะตัวด้านบนนะครับ ซอดอิน ซิน นะครับซอดอิน ซิน ซอดอิน ซิน นะครับ ที่ต่อไปถ้าเกิดว่าเป็นสระอุนนะครับมาอยู่ด้านบน เป็น ซอดอุน ซุน ซอดอุนซุนเอาใหม่นะครับ ซอดอันซอน ซอดอินซิน ซอดอุนซุน ซอน ซิน ซุนอ่าดูตัวต่อไปนะครับเป็นตัวดอด นะครับตัวดอดดอดใส่สระอันนะครับดอดอัน ดอน ทำไมครับดอดอัน ดอน ดอด อิน ดิน ดอดอินดิน ดอดอิน ดิน ใส่สระอุนดอดอุน ดุน ดอดอุน ดุน ดอน ดิน ดุน อ่านะครับอ่าได้ไปสองตัวนะครับ อ่าตัวต่อมาก็เป็นตัว ตอนะครับตัวตอหูใส่สระอันเข้าไป ตออัน ตอน ฟังให้ดีนะครับตออัน ตอน ตออิน ติน ตออิน ติน ไปนะครับ ตออุน ตุน ตออุน ตุน นะครับ ทำไมนะครับตออันตอนตอนนะครับไม่ใช่ตันนะครับตัวตอออกเป็นออนนะครับ ตออิน ติน ตออุน ตุน ตอน ติน ตุน อ่ามาชาอัลลอฮ์ ตัวต่อไปจะเป็นตัว ซอนะครับตัวซอ ซอบนหนึ่งจุด ซอมีสระอันนะครับซออัน ซอน ซออัน ซอน พอเป็นสระอินซออิน ซิน ซออิน ซิน นะครับพอเป็นสระอุนซออุน ซุน ซออุน ซุน นะครับ ซอน ซิน ซุน อ่ามาชาอัลลอฮ์นะครับก็วันนี้ลอง สัปดาห์นี้นะครับก็จะเรียนสี่ตัวนี้ นะเราก็จะได้ทำความคุ้นเคยทำความรู้จักเขานะครับแล้วก็เดี๋ยว ในครั้งหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราก็มาไล่ดูทีละตัวกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ฝึกเขียนกันนะครับแล้วก็มาทวนคำศัพท์ด้วย นะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับอ่ะวันนี้คุณครูเกิดเริ่มให้ก่อนว่าเราจะเรียนทั้งสี่ตัวนี้นะครับเก่งมากครับ อัลฮัมดุลิลละห์ก็จบไปแล้วนะครับชั้นอนุบาลสองวันนี้นะครับเราก็ ได้ขึ้นนะครับในซูเราะห์อัลฮุมาซะห์นะครับ แล้วก็เราก็จะยังต้องทวนนะครับในซูเราะห์อัลอาละกอด้วยนะครับเราจะได้ไม่ลืมเขานะครับก็ขึ้นซูเราะห์อัลฮุมาซะห์ไปแล้วนะครับในอายะ ที่หนึ่งนะครับอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเราค่อยๆอ่านกันไปให้ให้คล่องนะครับทีละอายะอายะนะครับและอักษรตั้งแต่ตัวซอดถึงตัวซอนะครับกับสระอันอินอุนนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเราก็มาอ่านกันต่อนะครับอินชาอัลลอฮ์วันนี้เก่งมากครับอัลลอฮุมมัรฮัมนีบิลกุรอานวะญะอัลฮุลีอิมามะวะนูรอวะฮุดาวะเราะห์มะอัลลอฮุมมะซักกิรนีมินฮุมานะซีตุวะอัลลิมนีมินฮุมาญะฮิลตุวะรซุกนีติลาวะตะฮูอานาอัลไลลิวะอัตรอฟันนะฮารวะญะอัลลีฮุจญะตันยาร็อบบัลอาลามีน ยะซากุมุลลอฮุคอยรอนขออัลลอฮ์ตอบแทนความดีให้กับนักเรียนทุกๆคนนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
บ๊ายบายบ๊ายบาย